สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cabal Mobile วันนี้ก็มาพบกับผม เอ Cabal Mobile เช่นเคยครับ ก็หลังจากหมด กิจกรรม อ่าตีบวกครับเพื่อนๆช่วงนี้ก็ อ่ามีจิมีกิจกรรมมาใหม่ครับผมก็เป็นกิจกรรม อ่า festival guild festival ครับอ่านะครับผมอาจจะพูดผิดพูดถูกนั่นเพื่อนขออภัยด้วย ก็ช่วงนี้ก็เลยอ่าไม่ค่อยได้ <laughs> ฟาร์มดันเท่าไหร่ครับเพราะว่าหลังจากหมดกิจกรรมตีบวกแล้วหินราคาก็ drop ลงมาเยอะ ช่วงนี้ก็เลยอ่ามา อ่าทำกิจกรรมครับเพื่อนๆก็คือกิจกรรมอ่ากิลเนาะ อ่า mission festival อะไรนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำอ่ากิจกรรมกิลเนี่ยครับ ก็ไล่ทำเฉพาะไอ้ที่ผมสามารถทำได้ก็จะเน้นการลงดันเป็นหลักครับผม ก็ตอนนี้ก็มีแต้มอยู่แค่ สองพัน กว่าๆเองครับเพื่อนๆ ก็ ของรางวัลก็เห็นบอกว่ามีแลกไอ้พวกไอ้ชามพวกอะไรนะครับแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าต้องใช้แต้มเท่าไหร่ถึงจะแลกได้ แต่ก็ เป็นกิจกรรมที่น่าทำครับผมก็ถือว่า อ่า ผมก็จะเลือกอ่ากิจกรรมอย่างตอนนี้ก็คือจะเป็นการฟาร์มดันเนาะฟาร์มดันผมเลือกดันอ่า ร้อยยี่สิบครับผมส่วนมากผมก็จะเลือกกิจกรรมที่เป็นการฟาร์มดันเป็นหลัก ก็ คือช่วงนี้ก็ พอหมดกิจกรรมไปก็จะทำให้ หาเงิน <laughs> ตลาดช่วงนี้ก็จะ <laughs> กลับมา ขายของยากอีกเหมือนเคยครับเพื่อนๆผมก็ ตั้งอะไรขายไว้ช่วงนี้ก็ยังไม่ออกเลยครับก็เงียบเหงาเหมือนกัน แต่ก็ ยังพอมีเงินเหลือติดตัวอยู่สามร้อยกว่า เอ็ม ครับเพื่อนๆพอได้ซื้อดัน ช่วงนี้ก็เลย ไม่ค่อยได้ขยันฟาร์มดันเท่าไหร่ครับแล้วก็ วิธีการวนดันก็อาจจะไม่ค่อยได้ ทำเท่าไหร่เพราะว่า พอราคาหินมันตกครับมันก็แต่ละรอบมันก็เลยไม่คุ้มค่าเท่าไหร่ ช่วงนี้ก็เลยจะมา <coughs> ขออภัยเพื่อน พอดีว่าช่วงนี้ก็จะอากาศเปลี่ยนจะเหมือนจะเป็นหวัดหน่อยเนาะ เสียงก็จะเป็นแปลงหน่อย ก็คือพออ่าไม่มีกิจกรรม อ่าอะไรอย่างพวกขายตีบวกอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้ราคาหินมัน drop ลงไปเยอะ เราก็จะมาปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ ก็คืออะไรที่มัน อ่าเป็นกิจกรรมอะไรที่มันสามารถ ลงได้แล้วก็ <coughs> ทำให้เรามีของใส่ตัวละครครับก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจ ตอนนี้ก็มีกิจกรรมอย่างที่เพื่อนบอกครับก็คือ mission อ่า guild หรือว่า mission festival เนาะ ก็ตอนนี้ก็ อ่าเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆครับไป ฟาร์มดันก็คืออ่าผมเลือกกิจกรรมตัวนี้มาเนาะก็คือเป็นดัน หนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งก็ ลงง่ายครับเพื่อนๆ ปกติแล้วการรับ quest แต่ละอย่างเนี่ยครับก็ให้เราเลือกดูครับว่าอันไหนที่เราสามารถทำได้และทำไหว ผมก็ไม่ค่อยได้เน้นกิจกรรมที่มัน ใช้ตังค์เท่าไหร่ครับ เพราะว่าถ้าใช้ตังค์มันก็แต้มเยอะเนาะแต่ว่ามันก็เสียเงินเยอะ แล้วก็ไม่ได้อ่ะซีเรียสเรื่องของ แลกเท่าไหร่ด้วย ก็โอเคครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็ อ่าไป ลงดันวันนี้พาเพื่อนไปลงดัน หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับผม ก็ไม่มี buff ไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่า คือมันเป็นดันที่ตอนนี้คือเป็นดันที่ดันเล็กไปแล้วครับ แล้วก็การฟาร์มดันสมัยเนี้ยครับ มันสะดวกสบายนะเพื่อน เพราะว่า ถ้าเล่นใน mobile เนี่ยครับ มันสามารถกด auto quest ไปได้เลย คือเราเดินเดินไปแล้วก็ไปตี ตรง quest เลยไม่ต้องวิ่ง อ่า วิ่งหาเหมือนเหมือนสมัยแต่ก่อน คือสมัยแต่ก่อนเนี่ยครับ ลงดันแต่ละครั้งเนี่ยคือ แรกๆนี่คือหลงประจำครับเพื่อนๆคือ <laughs> มันเป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่าบางดันก็คือ map มันอ่ามันยาวแล้วก็มันกว้างบางทีก็ เสียเวลาอยู่กับการวิ่งบนหา quest หาอะไรเนี่ยครับผม แต่ว่านี่เล่นในมือถือมันก็สะดวกสบายไปเยอะเนาะถ้าเล่นใน พี ซี ก็จะเป็นอีกแบบนึง อ่าผมก็เคยเล่น สมัยที่โอ้เกมเปิดมาใหม่ๆเลยครับเพื่อนเล่นอยู่ พี ซี สมัยนั้นก็เล่นอยู่ อ่าถ้าจำ ถ้าจำได้น่าจะเล่นอยู่เซิร์ฟมานะครับผมเซิร์ฟมาแล้วก็อาชีพแรกที่เล่นก็คืออาชีพ ฟอสชิลครับผมฟอสชิลแล้วก็ อ่าที่เลือกอาชีพฟอสชิลไม่มีอะไรมากครับเพื่อนเพราะว่าผมเป็นคนที่เล่นเกมแล้วก็ คือ เล่นแบบอัพตัวละครอัพอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นครับก็จะเลือกเล่นตัวละครที่มันเล่นง่ายๆนะเพราะว่าชิลเนี่ยมัน มันเป็นอาชีพที่อึดถึกนะเพื่อนเล่นก็ง่ายของก็คือไม่ต้องมีของอะไรมากลงดันก็สบาย เพราะว่าการเล่นเกมสมัยแต่ก่อนเนี่ยเราจะเน้นลงดันเป็นปาร์ตี้เป็นอะไรเนาะยุคแรกๆยุคที่ใครเล่นแบบสมัยแรกๆเลยอะไรเงี้ย อ่าพอเล่นไปได้สักพักหนึ่งครับพอพอเริ่มรู้แนวทางก็จะเปลี่ยนจาก ชิลแล้วแล้วก็มาเล่นเบสเหมือนเดิมครับก็คือสมัย เล่น พี ซี ก็เล่นเบสเหมือนกัน ก็ตอนที่ผมจำได้ที่ผมเลิกมาน่าจะเลิกตอนประมาณ patch ร้อยแปดสิบครับเพื่อนๆสมัยนั้นยังไม่ถึง Overlord เลย ก็คือเล่นอยู่ค่าย เอ เซซอฟ ครับผมแล้วก็ มีปัญหาก็คือว่าที่เลิกก็คือ อ่าตัวละครเนี่ยครับอ่าโดน โดนแฮ็กของครับเพื่อนๆก็คือ ของในตัวเนี่ยครับโดนโดนแฮ็กไปหมดเลย ก็เลยทำให้ หมดอารมณ์ในการเล่นครับสมัยแต่ก่อนนี่ใครที่เล่น เล่นอยู่กับ ใน ค่าย พี ซี สมัยแต่ก่อนนะครับโอ้โหยุคนั้นนี่คือ โดนแฮ็กกันเยอะมากครับผม พอมาโดนแฮ็กไปรอบหนึ่งแล้วก็เลิกไปช่วงหนึ่งครับเพื่อนแล้วก็กลับมาเล่นใหม่ พอกลับมาเล่นใหม่อะครับก็มาเล่นอ่า คือซื้อ ไอตัวไอเนี้ยมาเล่นนะครับเพื่อนๆซื้อไอตัวเขาเรียกอะไรนะครับอ่าตัวที่ ป้องกันการแฮ็กตัวละครก็คือไอตัวคีย์อะไรเนี่ยครับผม ก็ นั่นแหละครับก็คือ เหตุผลที่ <laughs> เลิกเล่น ดันร้อยยี่สิบก็ สมัยแต่ก่อนก็ถือว่าเป็นดันที่ ช่วงต้นๆนี่เป็นดันที่ น่าฟาร์มมากนะครับเพื่อนคือฟาร์มยังไงก็ไม่ขาดทุน แล้วก็ เขาเรียกว่า เป็นดันที่ มีอะไรให้ลุ้นมากมายครับแล้วก็เฉพาะหินขาวก็คุ้มค่าแล้วแล้วก็มีกล่องให้ ให้ลุ้นเยอะมากมายเลย ก็พูดถึงก็คิดถึงสมัยเล่นสมัยแต่ก่อนครับเพื่อนๆเพราะว่า สมัยแต่ก่อนเวลาเราเล่นเนี่ยครับเวลาจะลงดันไหนแต่ละดันเนี่ยเราจะลงกันเป็นปาร์ตี้ไปเลยเนาะก็คือ เขาเรียกว่าลงเต็มที่ครับเจ็ดคนช่วงนั้นก็คือ จะมี ช่วงที่สมัยที่เล่นอยู่ เกมไอ้คาบาล พี ซี เนี่ยครับก็จะมี buddy อยู่คนหนึ่ง คือ คิดอะไรไม่ออกก็ ร้อยยี่สิบครับเพื่อนๆคือเป็น <laughs> เป็นดันพูดง่ายๆว่าเป็นดันหากินเลยเป็นดันประจำแล้วก็คือ ในการเล่น พี ซี เนี่ยครับมันจะเป็นกล่องคือมันไม่ได้เป็นกล่องแยกเหมือน mobile เนาะมันจะเป็นกล่องรวมครับเราต้องพยายามหา คนที่เราไว้ใจได้ครับในการลงลงคู่คือ มันมีการเขาเรียกว่าโดน โดนเกลียนกันก็เยอะนะครับคือ คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราแบบว่าลงกับคนที่เราแบบไม่คุ้นนี่ครับแล้วเวลาได้ drop ของดีมาเงี้ยแล้วก็ไม่ได้มีการแบ่งกันก็ทะเลาะกันแล้วก็มีการแบบ <laughs> ดราม่งดราม่าหน้า <laughs> หน้าหน้าไม่ใช่หน้าอะไรครับหน้าหน้า feed พูดคุยเนี่ยโอ้โห แบบว่ามันก็เป็นอะไรที่ <laughs> ดูๆแล้วก็ฮาๆดีเหมือนกันนะครับเพื่อน แล้วก็สมัย ที่ผมเล่นใน พี ซี ครับผมเคย ได้ สมัยแต่ก่อนนี้ครับคือได้คุม fighter นะครับก็คือมีราคามากครับเพื่อนเล่นสมัยนั้นคือ คุม fighter สมัยแต่ก่อนนี่คือเจ็ดร้อยกว่า เอ็ม นี่คือสามารถ ซื้อของอัพของใส่ตัวนี่คือก็ คือพูดง่ายๆว่าก็เทพได้ในระดับหนึ่งครับสมัยนั้นนะ <laughs> สมัยนั้นนี่คือเป็นแบบว่าคือของที่ใส่ตัวนี่คือมัน มันดูเทียบกับสมัยนี้นี่คือโอ้โหมันช่างแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวเลย แต่ว่าอรรถรสของการเล่นเกมในสมัยแต่ก่อนมันก็จะเป็นการเล่นแบบอืมการลง การเน้นอ่าเน้นลงดันแบบเป็นปาร์ตี้เนาะมันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าพอ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปครับคือ เราก็ไม่ได้เล่นใน ใน พี ซี แล้วเพราะว่าไม่หนึ่งไม่มีเวลาแล้วก็ อ่าพอ เขาเรียกว่าพอเกม mobile เกิดเปิดเนี่ยครับมันก็ทำให้เราแบบ <laughs> หวนนึกถึงสมัยที่เราเล่นอยู่ พี ซี ครับก็เลยกลับมาเล่น mobile มันก็สะดวกสบายดีกับยุคปัจจุบัน ก็ถือว่าเป็นเกมผมว่าเกม Cabal ถือว่าเป็นเกมที่ที่เล่นแล้วก็ อ่าผมจัดว่าเป็นเกมที่ผมชอบนะครับสนุกแล้วก็ มันเป็นเกมที่คือมันมีอะไรครับมีภารกิจอะไรแบบ มีการลงดันมีอะไรเงี้ยให้เราทำมากมายคือมันเล่นแล้วมันไม่ค่อยน่าเบื่อเท่าไหร่เพราะว่ามันมี อะไรให้เราทำเยอะแยะเลยครับแต่ละวัน รวมถึงการอ่า อะไรครับอัพของด้วยทำอะไรด้วยคือมันมีอะไรเล่นที่หลากหลายมากครับเพื่อนๆ แล้วก็ คือผมว่าแนะนำเพื่อนๆนะครับถ้าสมมติว่าใคร เล่นเกมอยู่แล้วก็รู้สึกว่าอ่าสมมติว่าเรา มีของใส่ตัวละครเนี่ยครับไม่ได้มากเหมือนคนอื่นเขาเนี่ยครับก็ให้เราพยายามแบบเลือกฟาร์มดันที่เรา ที่เราฟาร์มไหวนะครับเพื่อนๆก็คือ คือเราไม่จำเป็นต้องไป คือถ้าเรามีทุนน้อยอะเนาะถ้าสมมติว่าเราเป็นทุนน้อยหรือว่าเป็นคนที่เล่นแบบสายฟรีหรืออะไรเงี้ยครับ เราก็เน้นวิธีแบบการฟาร์ม ดันที่เราฟาร์มไหว ก็คือ เล่นให้มีความสุขครับคือไม่ต้องไปแข่งขันกับคนอื่นเพราะว่าถ้าเราแข่งขันกับคนอื่นนะครับมันจะทำให้เรากดดันตัวเองแล้วก็เราจะเครียดมากด้วย เพราะว่าคือแต่ละคนเนี่ย คือมันก็ของไม่เหมือนกันเนาะคือคนไหนเขามีเงินมี มีทุนลงของเขาก็จะแรงอะไรเงี้ยครับ แต่เราก็เล่น เล่นแบบว่าเอาตามกำลังเราไหวครับคือเล่นเล่นให้มีความสุขดีกว่า ผมก็ อ่าส่วนมากในการลงดันลงใดของผมก็ จะลงดันที่ที่ผม คิดว่าผมลงไหวครับแล้วก็คุ้มทุนกับที่ลงไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมก็ไม่ค่อยได้อ่าแข่งกับใครเท่าไหร่ครับ เพราะว่าการแข่งกับคนเนี่ยมัน มันใช้ทุนเยอะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมไม่ไม่ค่อยเก่งสาย พี วี พี เท่าไหร่ อ่าเดี๋ยวผมขอซื้อดันเพิ่มหน่อยนะครับเพื่อนผมว่าดันจะหมด อ่ามันต้องลงทั้งหมดห้ารอบอะครับเพื่อนเอ๊ะเดี๋ยวนะ ดากอน คือผมเอา quest ไอ้นี่มาทำอะครับ quest อ่า quest ดัน ร้อยยี่สิบห้ารอบเอ๊ะไม่มีขายเลยนะ หรือว่าผมน่าจะกดดันผิดอ๋อ copy เนี่ยครับ ดันถูกถูกมากเลยครับเพื่อนสี่แสน สี่แสนกับ อ่า drop หินขาวเม็ดหนึ่งก็คุ้มทุนแล้วครับดันร้อยยี่สิบ สำหรับใครที่ไม่เคยมีของก็ถือว่าเป็นดันผมก็ยังถือว่าเป็นดันที่น่าฟาร์มอยู่นะครับแล้วก็ใช้เวลาลงก็ไม่ได้นานเท่าไหร่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ คือพูดง่ายๆว่าเป็นดันที่ ลงผมว่าลงยังไงก็ไม่ขาดทุนครับกับค่าดัน การลงก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่เดิน quest ก็ไม่มี quest อะไรมากมายครับ ก็นั่นแหละครับเพื่อนๆคือก็ถ้ามาแบบ ถ้าจะแนะนำเพื่อนๆแนวทางอะไรเงี้ยคือบางทีอะ เวลาเราจะเล่น เกมหรือจะอัพของอะไรเงี้ยครับ เราก็ดู ตามกำลังของเราครับ ก็คือถ้าเราแบบไม่ ไม่ได้แบบมีการแบบลงทุนอะไรมากมายหรือซื้อมากมายก็ให้เราแบบฟาร์มดันที่เรา คิดว่าเราฟาร์มไหวแล้วก็ฟาร์มแล้วมัน มันยังไงดีครับมันไม่ขาดทุนนะครับซึ่งจริงๆมันก็มีหลายดันเนาะที่เราฟาร์มแล้วก็ คุ้มค่าอยู่ แต่ก็คือต้องบอกนะครับว่าสมัยเนี้ยคือมัน เกมมันก็เปิดมาสองปีกว่าแล้วเนาะแล้วก็อย่างหนึ่ง เงิน เอ็ม มันก็ถูกลงไปเยอะ คือบางอย่างที่เราฟาร์มมาครับ มันก็อาจจะขายไม่ได้ ก็ถ้าใครที่แบบ มาเริ่มต้นเล่นใหม่ครับมันก็จะเหนื่อยหน่อยนะถ้าเราไม่ค่อยได้ลงทุนอะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยไม่ได้ซื้อของเลยอย่างเงี้ย การฟาร์มหาเงิน เอ็ม มาซื้อของ ซึ่งของบางอย่าง ของบางอย่างนี่คือมันก็อาจจะแพงครับแต่ของบางอย่างมันก็ไม่ได้ อ่าแพงมากเกินไป แต่จริงๆคือผมคิดว่าถ้าเราแบบ ฟาร์มดันที่มันที่ตามที่เราฟาร์มไหวครับบางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องลงของอะไรมากมายก็ได้ครับคือ คือของสมัยเนี้ยผมว่ามัน มันก็แรงมันก็แรงพอตัวอยู่ครับผม ก็คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่ มาพูดแบบ เรื่องของการลงของลงดันอะไรเงี้ยครับอาจจะไม่มี สาระเท่าไหร่นะครับผมพอดีก็ คือมาช่วงนี้ก็คือ มาเหมือนกับว่ามาไม่มีอะไรครับมาทำกิจกรรม กิจกรรมเนี่ยครับกิจกรรมกิลไอเนี้ย Mission Festival แล้วก็ มาลงดันเนี่ยครับตอนนี้ผมลงไปสามรอบแล้วมันขาดอีกสองรอบ เพื่อเอาแต้มมา มาไอเนี้ยครับผมเอ๊ะผมติด quest อะไรทำไมมันไม่ไป อ๋อเหมือนกับว่าผมไม่ยังไม่ได้ตีบอสครับเพื่อน <laughs> บอสยังไม่เกิด ผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันไม่ไป ก็ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดที่ผมพูดผิดพลาดไปผมก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็คือ ก็อยากให้เพื่อนทุกคนแบบ คือยังไงครับเล่นเล่นเกมให้มีความสุขครับผม แล้วก็ไม่ต้องไป ไปแข่งขันกับคนอื่นมากมายครับแข่งกับตัวเราเองดีกว่า เล่นให้มีความสุขครับผม อืมเหมือนว่าผม จะมันจะบั๊กหรือเปล่าเพื่อนๆหรือว่าอะไรยังไงทำไมมัน มันไม่ไปต่อ คือถ้ามันไม่ไปต่อไม่เดิน quest เนี่ยผมก็งงอยู่เหมือนกันนะ ไม่ได้ลง ดันนี้ก็พอ เลเวลเยอะๆเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงดันเล็กๆอะครับเพื่อนๆก็ส่วนมากก็จะลง ลงเป็นดันใหญ่ๆไปเลยเพราะว่า พอเรามีของ ติดตัวเยอะเงี้ยบางทีการฟาร์มดันเล็กๆมันก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ครับ ถึงแม้ว่าการฟาร์มดันใหญ่ๆมัน มันจะขาดทุนมันจะไม่ค่อยได้กำไรมากเท่าไหร่แต่ว่า มันก็มีลุ้น เขาเรียกว่ามีลุ้นของ rare มีอะไรอย่างนี้เยอะกว่าครับผม เหมือนผมจะติด quest อยู่นะเพื่อนๆเหมือนเหมือนมันไม่ไปแล้วก็ผมไม่รู้เลยว่าต้องเดินไปยังไงเนี่ย เมื่อกี้ผมก็ลืมดู ก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาดูอะครับผมแล้วก็ อ่าช่วงที่ผม บางช่วงที่ผมทำคลิปแล้ว แล้วหน้าจอมันมันมันครอปได้ไม่เต็มอะไรเงี้ยผมก็ ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนพอดีว่า คือผมเล่นในมือถือครับแล้วตอนตัดต่อเนี่ยผมก็ อาจจะตั้งตัว เขาเรียกอะไรครับตัวแคปหน้าจอเนี่ยอาจจะตั้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือผมเริ่มตีกล่องครับเพื่อนๆเมื่อกี้ <laughs> มันก็เลยไม่ไปต่อ <laughs> ผมก็งงอยู่ว่าเนี่ยมันทำไมมันไม่ไป ใช้เวลาจริงลงรอบหนึ่งก็น่าจะประมาณรอบละ สี่ห้านาทีน่าจะได้อยู่ครับเพื่อน เพราะว่ามัน คือมันเป็นดันที่คือมีกล่องหลายกล่องนะดันมันก็ยาวอยู่ แต่มันก็ไม่มี quest มากมายครับดันนี้จะมีเสียเวลาอยู่ตรง ตำแหน่งที่ที่สองครับตรงที่เราต้องไปตี ไอ้ตัวกล่องนะครับที่ต้องรอประตูมันเปิดแป๊บหนึ่ง เนี่ยครับคือถ้าเล่นใน ใน mobile นะครับมันจะสะดวกตรงที่ว่า เราสามารถกดเนี่ยครับกด quest มันก็ตีตัว quest ให้เราเลยเราไม่ต้องไปหาตัว ตัว key เหมือนสมัยแต่ก่อน <laughs> สมัยแต่ก่อนนี่เวลาลง <laughs> ลงเป็นปาร์ตี้ครับบางทีโอ้โหเปิดออกมาเต็มไม่รู้ตัวไหนบอสครับมองหาไม่ค่อยเจอ อันนี้ผมก็จะเลือกตัวล่างนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่ไม่เข้าใจก็ทักมา สอบถามได้นะครับผมถ้าถ้า พอมีอะไรที่ตอบได้ก็จะตอบครับแต่ถ้าอันไหนที่มัน มันมันตอบแล้วมันดูแบบไม่ ไม่ค่อยเท่าไหร่ก็ไม่ขอตอบแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆผมก็ไม่ได้ค่อยไม่ค่อยเก่งเรื่อง อ่าเขาเรียกอะไรนะครับคือไม่ไม่ค่อยเก่งเรื่องของการ อืมพวกอะไรสักเท่าไหร่ความรู้ก็คือ ก็เล่นแบบ อ่าตามสไตล์ของตัวเองครับคือเล่นไป ไปเรื่อยๆไปเปื่อยๆการอัพของก็คืออัพ อัพตามที่ ที่ตัวเองอ่าคิดว่ามัน มันขาดนะครับเพื่อนๆ ก็คือปกติแล้วเวลาที่ผมลงดันอะไรสักอย่างเนี่ยครับ ดันไหนถ้าผมลงไม่ไหวเนี่ยผมก็จะดูว่าเอ๊ะมัน มันขาดอะไรผมก็จะหาส่วนนั้นมาใส่ สมมติว่าไปลงดันใหญ่ๆบางดันเนี่ยรู้สึกว่าเรา damage ไม่ถึงเนี่ย เราก็ต้องหาของที่มันมี damage มาใส่ตัวเรา แต่ถ้าเราลงไว้เรายืนไหวอ่าไม่ใช่ครับเรา เรายืนไม่ไหวอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องหาของที่มันเป็นสายป้องกันมาใส่ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ คือผมก็จะเป็นการแบบคืออัพของไปตาม ตามเขาเรียกว่าตาม step ตามสถานการณ์ที่ ที่อยากจะลงดันบางดัน แต่ณ patch ปัจจุบันเท่าที่ผมลองมาเกือบทุกดันนะครับในการโซโล่ทุกวันนี้ก็คือดันทั่วไปนะครับดันเล็กๆเนี่ยผมก็โซโล่ได้ได้เกือบหมดเนาะตามที่เพื่อนๆเห็นในคลิป ก็จะมีแค่พวกดัน end game อย่างพวก อ่าพวกดันที่เข้ามาใหม่ๆครับที่มัน ไอ้นี่ขึ้นไปผมก็ฟาร์มไม่ไหวเหมือนกัน สูงสุดที่ผมลงได้ก็น่าจะประมาณแค่ อ่าบัตรเงินนะครับผมแล้วก็ ส่วนการไปลงโซโล่ดัน เทมปัสกับไอเทมปัส ไอ part สองครับเทมปัสจีนนะครับผมลองไปโซโล่มาแล้ว ก็คือ ยืนไหวครับเพื่อนๆแต่เวลาไม่ทันครับบอสท้ายก็คือ เราจบเวลาไม่ทันเพราะว่า มันจะมีมอนชุดสุดท้ายที่เราต้องเคลียร์มอนนะครับแล้วเบสเป็นอาชีพที่ ไม่ค่อยมี skill แบบเอ่อเขาเรียกว่ามันมันตีหมูได้น้อยครับมันก็จะช้าตรงนั้น ก็เลยทำให้ ไม่ผ่านครับก็คือตอนนี้ก็คือ ถ้าอยากจะผ่านดันเทมปัสก็คือผมต้องหาของที่ ที่แรงกว่านี้มาใส่ก็คือหรือไม่ก็ต้องหา ใช้เวลาไป สิบสอง นาทีครับเพื่อนๆ <laughs> ก็ใช้เวลานานครับมัวแต่โม้มากไปหน่อย ก็เหลืออีก อ่ากี่รอบนะครับเพื่อนๆ ขอกดรับของนะครับวันนี้ อ่า quest ผมเหลืออยู่ เหลือรอบสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆ ก็จะได้แต้มมา หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นการ อ่า อ่าฟาร์มเขาเรียกว่าเก็บ เก็บ quest เก็บ quest อ่า mission guild เป็นหลักนะครับเพื่อน ช่วงนี้ก็เลยจะไม่ได้ค่อยได้ฟาร์มแบบ ฟาร์มดันจริงๆจังๆเท่าไหร่ ก็จะมาทำแต่ quest ไอตัว กิลแล้วก็พยายามเลือก ผมก็พยายามเลือกเอ่อ quest ที่เป็น quest ลงดันนะครับผมเอาที่ตัวเองลงไว้เนาะ ก็คือ ได้สองต่อครับเพื่อนๆคือ หนึ่งคือได้ทำ quest ด้วยแล้วก็สองก็คือได้ ลงดันหาของด้วยก็ถือว่า เป็นกิจกรรมที่ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาเล่นก็เป็นกิจกรรมที่ที่น่าทำน่าเล่นครับผม ส่วนจะได้อะไรดีๆมั่งหรือเปล่าเนี่ยผม คือ ดันต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นดันแบบ ดันเล็กๆจริงๆมันก็ ไม่ค่อยมีของแรแล้วนะเพื่อนๆถ้าถ้าไม่ drop พวกเจาะอะไรมาเนี่ยครับ ส่วนพวกชุดพวกอาวุธอะไรทุกวันนี้มันก็มันก็ไม่มีราคาแล้วครับเพราะว่า เพราะว่าทุกวันนี้คือมันคือดันมันไปถึงขนาดว่าของ end game แล้วครับ ของที่อยู่ในดันเล็กๆมันก็ คือถ้าเราลงไปเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยได้มีลุ้นอะไรมากมายเท่าไหร่ แต่ส่วนมากก็ผมมาลงก็คือมาลงทำ quest ครับเพื่อนๆไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะมาลงเท่าไหร่ ลงเอา quest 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 อ่า mission guild อะไรเนี่ยครับ ก็ถ้าคลิปมัน ยืดยาวน่าเบื่อเกินไปก็ขออภัยด้วยนะครับก็พยายามจะ ทำคลิปที่มีประโยชน์ออกมาให้เพื่อนๆ ได้ดูกันครับผมแล้วก็ อ่าพอดีว่าเห็นมีเพื่อนคนหนึ่ง อ่าทักมา ขอดูของสวมใส่ในตัวละครอะไรของผมนะครับผมก็ทำคลิปไว้อยู่นะครับก็สามารถกดไปดูที่ ที่ลิงก์ในวิดีโอช่องผมก็ได้ครับเพราะว่าณปัจจุบันผมก็ยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมก็คือยังเป็นของเดิมอยู่ ช่วงนี้ก็ อ่าได้ไอตัวอันเนี้ยครับก็คือมันมีกิจกรรมที่ อ่าไม่ใช่กิจกรรมครับเขาเรียกว่าช่วงที่ Facebook เข้าไม่ได้ครับเขาจะมีของ อันนี้มาให้เราก็เลยผมก็เลยได้ไอตัว อ่าเมี่ยมน้ำเงินก็คือปีกน้ำเงินมาแล้วก็ได้อะไรมาหลายอย่างเหมือนกันก็เลยทำให้ช่วงนี้ <laughs> ตัวละครก็ จะแรงขึ้นหน่อยครับเพื่อนๆเพราะว่า ได้ของฟรีมา ก็ สุดท้ายผมก็ขอเอ่อ จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆพอดีก็มัน อ่าไม่มีอะไรเนาะมันยืดยาวเกินไปก็จะทำให้เพื่อนๆน่าเบื่อก็ไม่มีอะไรเพราะว่าตอนนี้ก็ อ่าเป็นช่วงที่ ฟาร์มหาเงินไปเรื่อยๆครับแล้วเดี๋ยว อ่าวันไหนมีเวลาผมจะทำคลิปอ่าลงดัน งูสามสิบรอบให้เพื่อนๆดูครับว่าสามสิบรอบเนี่ย เราจะได้กำไร กี่ เอ็ม แล้วก็ เป็นอ่ามันคุ้มค่าจริงไหมกับที่ผมเคยบอกว่าเป็นดันที่หน้าฟาร์ม ก็โอเคสุดท้ายก็ ขอจบคลิปไว้ไว้เพียงเท่านี้นะเพื่อนๆแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผม ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ก็ขอตัวไปฟาร์ม ดัน quest ต่อก็ bye bye ครับผม